ขอสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้จะพามาชม การวิธีฉีดยาคุมข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพดเมื่อวานนะครับ คุมวันนี้ เป็นยาคุมแห้งเลยครับยาคุมขาว อันนี้เป็นเครื่องกลางปีกของช้างทองครับ บรรจุน้ำได้ 400 ลิตร 2 ถังครับ ร่องข้าวโพดห่าง70เซน รถ ก็จะคล่อมได้พอดีนะครับ เดี๋ยวตัดหัวร่องอีกทีนึง ไม่ต้องไปถึงเดี๋ยวตัดหัวร่องอีกปีกอีกข้างนึง เนี่ยก็จะคล่อมร่อง คล่อมบนสันพอดีครับ ปีกกลางได้ 8 เมตรนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ สนใจเครื่องฉีดยาหรือสนใจ ยาคุมตัวไหนใช้คุมข้าวโพดหรือ อยากรู้รายละเอียดอะไรก็ทักมาสอบถามได้ครับผม ก็ขอฝากช่องเจมส์อัดสดไว้ด้วยนะครับ มีอะไรก็จะมาอัดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับแบบสดๆเลยไม่มีตัดต่อ โอเคสวัสดีครับ